สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สับประวัติศาสตร์ ZAB HISTORY พอดแคสต์ประวัติศาสตร์ที่จะเอาเรื่องราวแซ่บๆในอดีตมาสับให้ทุกท่านได้ฟังกันครับ และในช่วงปลายเดือนมีนาคม ต่อด้วยต้นเดือนเมษายนแบบนี้ หนึ่งในเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ที่น่าจะอยู่ในความทรงจำของหลายๆท่าน ก็คงจะเป็นช่วงการผลัดแผ่นดินในช่วงกรุงธนบุรีมาสู่กรุงรัตนโกสินทร์หรือในช่วงสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีหรือพระเจ้าตากสินนั่นเองนะครับ ซึ่งหมุดหมายสำคัญของเหตุการณ์นี้ก็คงจะเป็นวันที่ 6 เมษายน ที่เป็นวันประหารชีวิตสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับ ซึ่งเหตุการณ์ช่วงนั้นเชื่อว่าก็น่าจะมีการศึกษากันเอาไว้แล้ว และมีการนำเสนอเอาไว้มากมายแล้วนะครับ แต่วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องราวของบุคคลสำคัญท่านหนึ่งครับ ที่เป็นเจ้านายพระองค์สำคัญที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ช่วงนั้น แต่เชื่อไหมครับว่าหลายๆ คนแทบจะไม่รู้บทบาทของท่านเลย หรือบางคนอาจจะไม่รู้จักท่านด้วยซ้ำวันนี้ผมขอพาทุกท่านมารู้จักกับสมเด็จเจ้าฟ้ากรมขุนอินทรพิทักษ์หรือเจ้าฟ้าจุ้ย พระราชโอรสองค์ใหญ่ในสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับ บันทึกในประวัติศาสตร์ อาจจะเรียกได้ว่ากล่าวถึงเจ้าฟ้าจุ้ยน้อยมากเลยนะครับ ยิ่งถ้าเทียบกับว่าพระองค์นั้นเป็นถึงพระราชโอรสองค์ใหญ่ในสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชสำหรับหลักฐานที่มีต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะมีน้อยมากจนเกินไปเลยครับ แล้วเจ้าฟ้าจุ้ยเป็นใคร เจ้าฟ้าจุ้ยประสูติแต่เจ้าหอกลาง หรือเจ้าคอกหอกลางครับ เป็นพระภรรยาของพระเจ้าตากมาตั้งแต่ก่อนเสวยราช เพราะฉะนั้นอาจกล่าวได้ว่าเจ้าฟ้าจุ้ยประสูตินอกเศวตฉัตรครับ พยศแรกเริ่มในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินนั้น จึงเป็นเพียงพระองค์เจ้าจุ้ยเท่านั้นสำหรับเจ้าคอกหอกลางนั้นนะฮะมีพระนามเดิมว่าสอน คนนี้ก็ไม่ปรากฏที่ไปที่มาแน่ชัดเท่าไหร่นะครับ แต่ทราบเพียงว่ารัชกาลที่ 5 เคยวิเคราะห์ไว้นะครับว่าก็น่าจะเป็นลูกพี่ลูกน้องกับพระเจ้าตากนั่นแหละ โดยเจ้าคอกหอกลางนั้นนะครับเป็นธิดาของเจ้าฮั่นหรือเอกสารบางแหล่งเรียกว่าเจ้าหันครับ เจ้าหันนี้เป็นน้องสาวของสมเด็จพระพันปีกรมพระเทพามาตย์ซึ่งคนนี้ก็เป็นพระราชมารดาของพระเจ้าตากสินนั่นเองฮะ ต่อมาเจ้าข้อหอกลางก็ได้รับการสถาปนาเป็นกรมหลวงบาทบริจา ซึ่งก็เป็นพระมเหสีในสมเด็จพระเจ้าตากสินนะฮะ เจ้าฟ้าจุ้ยปรากฏตัวครั้งแรกในหลักฐานที่เก่าที่สุดนะครับ ก็คือในกรณีของนางห้ามประสูติเจ้าครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็จะเป็นเหตุการณ์ในช่วงต้นกรุงธนบุรีเลย ก็คือต้นรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าตากสิน ในพุทธศักราช 2312 ช่วงนั้นมีเจ้าจอมหม่อมห้ามท่านหนึ่งครับ มีการประสูติพระโอรส แต่ปรากฏว่าพระเจ้าตากเกิดสงสัยขึ้นมาครับว่า พระโอรสที่ประสูติมานั้นอาจจะไม่ใช่พระโอรสของพระองค์เองทำไมถึงคิดเช่นนั้นใช่ไหมฮะ ก็เพราะว่าพระเจ้าตากนั้นเคยเรียกเจ้าจอมท่านนี้ไปถวายงานรับใช้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นก็เกิดข้อสงสัยขึ้นครับว่าแล้วจะท้องได้ยังไง จึงมีการไต่สวนนะครับ แล้วก็มีการถามเจ้าจอมท่านนี้ว่าท้องกับใคร ปรากฏว่าเจ้าจอมท่านนี้ก็ตอบไปครับว่าท้องกับเจ๊ก พระเจ้าตากก็เลยทรงพิโรธครับ แล้วก็มีการสั่งโบยเจ้าจอมท่านนี้เป็นจำนวนมาก แล้วเจ้าจอมท่านนี้ก็ทนรับความเจ็บปวดไม่ไหว เรียกว่าตายในฝีหวายไปเลยครับ อย่างไรก็ตามนะฮะ มีการวิเคราะห์กันในภายหลังว่าคำว่าท้องกับเจ๊กที่เจ้าจอมท่านนี้พูดขึ้นมานั้น ก็น่าจะหมายถึงตัวพระเจ้าตากนั่นเองสำหรับพระราชโอรสที่ประสูติแต่เจ้าจอมท่านนั้นนะครับ พระองค์นี้ในเอกสารจดหมายเหตุความทรงจำกรมหลวงนรินทรเทวี เรียกว่าเจ้าเล็กครับ ซึ่งเจ้าเล็กนี้ก็มีการนำไปฝากให้รัชกาลที่1ทรงเลี้ยงครับ ซึ่งตอนนั้นรัชกาลที่1ยังมียศเป็นพระยาอภัยรณฤทธิ์ครับ คำถามต่อมาก็คือทำไมต้องให้รัชกาลที่1เลี้ยงใช่ไหมครับ หรือว่าเจ้าจอมที่ถูกโบยจนตายในฝีหวาย จะเป็นพระราชธิดาในรัชกาลที่1 เรื่องนี้คุณปรามินทร์เครือทองนักประวัติศาสตร์ก็ได้มีการไปตรวจสอบวันเดือนปีนะครับ พบว่าต่อให้เป็นพระราชธิดาองค์โตในรัชกาลที่1เอง ก็น่าจะมีอายุที่เด็กเกินกว่าที่จะถวายตัวรับใช้พระเจ้าตากได้ครับ เพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นเจ้าจอมท่านอื่น ซึ่งตรงนี้ก็มีการสันนิษฐานนะครับว่าน่าจะเป็นเจ้าจอมปทุมครับ ซึ่งเจ้าจอมปทุมเป็นพระราชธิดาในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอุทุมพรครับ คำถามต่อมาคือแล้วรัชกาลที่1เกี่ยวข้องอะไรกับเจ้าจอมปทุมใช่ไหมครับ คำตอบก็คือรัชกาลที่1เคยเป็นมหาดเล็กรับใช้สมเด็จพระเจ้าอุทุมพร เมื่อสมัยที่พระเจ้าอุทุมพรนั้นยังเป็นวังหน้าในสมัยแผ่นดินของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศครับ ซึ่งจากความสัมพันธ์ลักษณะนี้เราก็อาจจะวิเคราะห์ได้นะครับว่าท่านก็น่าจะมีความผูกพันหรือรู้จักกับเจ้าจอมปทุมอยู่ในระดับหนึ่ง และก็น่าจะเกิดความเมตตาสงสารจึงรับเอาเจ้าเล็กมาเลี้ยงครับผม ทีนี้2ปีต่อมานะครับในพุทธศักราช 2314 ก็เกิดเหตุวุ่นวายขึ้นอีกครับ เรื่องนี้ก็มีอยู่ในบันทึกฉบับเดิมครับ ก็คือจดหมายเหตุความทรงจำกรมหลวงนรินทรเทวี มีบันทึกไว้ครับว่า ประทมอยู่แว่วเสียงลูกอ่อนร้องที่ข้างหน้ากริ้วว่าลูกมันหาเอาไปกับแม่มันไม่ ยังจะทำพันไว้อีก สมเด็จพระอัยกาทราบทรงพระดำริละแวงผิด จึงส่งให้เจ้าวังนอกว่าสุดแต่เธอ ก็ทำตามกระแสรับสั่งสำเร็จโทษเสีย เรื่องของเรื่องก็คือพระเจ้าตากบรรทมอยู่ครับ แล้วก็ได้ยินเสียงเด็กร้อง ก็เลยเกิดความสงสัยขึ้นมาว่าทำไมลูกของเจ้าจอมท่านนั้นยังอยู่ ไม่ตายตามแม่ไปครับ ก็เลยเกิดเหตุการณ์ขึ้นว่ารัชกาลที่1ก็ส่งมอบเจ้าเล็กให้กับเจ้าวังนอก แล้วก็ปรากฏว่าเจ้าวังนอกก็นำเจ้าเล็กไปสำเร็จโทษ ก็คือเอาไปประหารนั่นเองครับ ทีนี้เจ้าวังนอกคนนี้ก็คือเจ้าฟ้าจุ้ยนั่นเองฮะ คำถามก็คือทำไมต้องเรียกเจ้าฟ้าจุ้ยว่าเจ้าวังนอกใช่ไหมครับ นั่นก็เพราะว่าวังที่เจ้าฟ้าจุ้ยอยู่นั้นอยู่นอกวังหลวงกรุงธนบุรีครับ ซึ่งจากแผนที่กรุงธนบุรีที่ทำด้วยฝีมือของชาวพม่านั้น เราก็จะเห็นนะครับว่าวังนอกหรือวังของเจ้าฟ้าจุ้ยนั้นจะอยู่ทางตอนเหนือของวัดโพครับ แล้วก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่าในช่วงยุคกรุงธนบุรีนั้นเกิดศึกสงครามขึ้นบ่อยครั้งครับและเจ้าฟ้าจุ้ยเองก็มีบทบาทในด้านสงครามอยู่บ้างเหมือนกันแต่ต้องบอกว่ามีน้อยมากครับหากเทียบกับพระเจ้าหลานเธออีก2พระองค์อย่างเจ้ารามลักษณ์แล้วก็เจ้าบุญจันทร์ครับเราจะมาไล่เลียงพงศาวดารกันดูนะครับว่าบทบาทของเจ้าฟ้าจุ้ยในด้านการสงครามนั้นมีอะไรบ้างครับเรามาเริ่มกันที่ศึกแรกก่อนนะครับเรื่องนี้เกิดขึ้นในปี 2317 ครับช่วงนั้นพระเจ้าตากเพิ่งจะยึดเชียงใหม่ได้จากพม่าและกองทัพก็ยังไม่ได้ยกกลับมาที่กรุงธนบุรีครับปรากฏว่ามีกองทัพพม่าจำนวนหนึ่งยกข้ามล้ำเขตแดนเข้ามาแต่ไม่ใช่การยกมาเพื่อโจมตีไทยโดยตรงครับเป็นการติดตามครัวมอญที่อพยพหนีเข้ามาในฝั่งไทยหลังจากก่อเหตุกบฏในมอตมะ เหตุการณ์นั้นปรากฏว่าอาแซวุ่นกี้ซึ่งเป็นแม่ทัพพม่าก็ส่งกองทัพเข้ามาติดตามชาวมอญที่เข้ามาในฝั่งไทยเมื่อพระเจ้าตากทรงทราบเรื่องจึงส่งเจ้าฟ้าจุ้ยและพญาทิเบตบดีเป็นแม่ทัพครับไปสกัดทัพพม่าอยู่ที่เมืองราชบุรีแล้วก็ให้เจ้ารามลักษณ์ยกทัพไปเสริมอีกแรงครับหลังจากเสร็จศึกครั้งนั้นครับปรากฏว่าเจ้าฟ้าจุ้ยก็มีความดีความชอบจึงได้รับการสถาปนาทรงกรมครับยกให้เป็นเจ้าฟ้ากรมขุนอินทรพิทักษ์ครับส่วนพระเจ้าหลานเธออีก2พระองค์ครับก็ได้รับการสถาปนาเช่นกันเจ้ารามลักษณ์ได้เป็นกรมขุนอนุรักษ์สงครามแล้วก็เจ้าบุญจันทร์ก็เป็นกรมขุนรามภูเบศรครับจากนั้นเราก็จะได้เห็นบทบาทของเจ้าฟ้าจุ้ยที่ปรากฏอยู่ในพงศาวดารอีกหลายๆเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ เหตุการณ์ต่อมาก็คือเหตุการณ์เสือกินคนครับเรื่องนี้เกิดขึ้นในพุทธศักราช 2319 ในช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนมีเสือเข้ามากินคนเขมรที่เป็นคนเฝ้าสวนอยู่บริเวณหลังวัดบางยี่เรือครับซึ่งวัดนี้ปัจจุบันก็คือวัดอินทาราม เมื่อพระเจ้าตากทรงทราบก็ส่งเจ้าฟ้าจุ้ยรัชกาลที่1แล้วก็กรมการเมืองอีกส่วนหนึ่งไปล้อมจับเสือตัวนี้ ก็มีการวางยาเบื่อเสือครับเมื่อเสือเข้ามากินเหยื่อสลบไปคนก็เข้าไปรุมฆ่าเสือตัวนี้ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทของเจ้าฟ้าจุ้ยที่ปรากฏอยู่ในพงศาวดารนะครับอีกเหตุการณ์ที่เกิดไล่เลี่ยกันนะครับก็คือเหตุการณ์ที่พม่ายกทัพเข้ามาบริเวณเมืองอุทัยธานีเมื่อกรมการเมืองอุทัยธานีส่งหนังสือแจ้งมายังกรุงธนบุรีครับพระเจ้าตากก็เร่งให้เจ้าฟ้าจุ้ยนี่แหละนำกองทัพเรือที่ประกอบด้วยไพร่พลจำนวน 1,000 คนครับยกไปหนุนที่อุทัยธานีก่อนเมื่อกองทัพหลวงตระเตรียมกองกำลังพร้อมแล้วจึงนำกำลังไปเสริมแล้วก็ให้เจ้าฟ้าจุ้ยกลับมาเฝ้ากรุงธนบุรี แต่อย่างไรก็ตามครับปรากฏว่าพระเจ้าหลานเธอสองพระองค์ก็คือกรมขุนอนุรักษ์สงครามแล้วก็กรมขุนรามภูเบศรยังได้อยู่ร่วมศึกกับพระเจ้าตากในครั้งนั้นครับ เรื่องราวต่อมาที่เกิดขึ้นครับอยู่ในช่วงพุทธศักราช 2320 ถึง 2321 ครับนั่นก็คือกรณีความวุ่นวายในเรื่องของมหาดาครับมหาดานี้เป็นพระที่บวชอยู่ที่วัดพระรามนะครับอยู่บริเวณกรุงศรีอยุธยา มีการหลอกลวงชาวบ้านครับโดยอ้างว่าจะนำเงินไปบูรณะวัดที่ถูกพม่าเผาทำลายแต่ปรากฏว่าก็เป็นการคดโกงแล้วก็เอาเงินเข้าตัวแทนมหาดานี้ยังอ้างว่าตัวเองนั้นเป็นผู้วิเศษครับทำให้ชาวบ้านลงมานับถือเป็นจำนวนมากและเกิดเป็นลักษณะของชุมนุมซ่องโจรขึ้นมา เมื่อกรมการเมืองส่งหนังสือแจ้งมายังกรุงธนบุรีพระเจ้าตากจึงส่งให้เจ้าฟ้าจุ้ยนี่แหละครับไปจัดการกับมหาดา ปรากฏว่าเจ้าฟ้าจุ้ยเองก็เกิดความเมตตาสงสารผู้คนที่ถูกมหาดาหลอกไปนะครับ ระหว่างที่ล่องเรือขึ้นไปนั้น ก็มีการสั่งให้กระทุ้งท้องเรือ แล้วก็โห่ร้องครับ โดยนัยยะก็คือเป็นการแจ้งเตือนให้ชาวบ้านได้รู้ตัวแล้วก็หนีได้ทัน ซึ่งตรงนี้นะครับ ในจดหมายเหตุความทรงจำกรมหลวงนรินทรเทวีกล่าวไว้ว่า จึงรับสั่งให้เจ้าลูกเธอ กรมอินทรพิทักษ์ขึ้นไปจับ เธอเมตตาสัตว์ที่หลงทำบุญเชื่อถือมหาดา ให้ฝีพายกระทุ้งโห่ร้องขึ้นไป ที่ได้ยินเสียงอื้ออึงหนีได้มาก รัชกาลที่ 5 เองกล่าวถึงเจ้าฟ้าจุ้ยในเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยเช่นกันครับ ทรงมีอธิบายไว้ว่า แต่ข้อที่ใจดีนั้นน่าจะถูกต้อง สังเกตดูเจ้าคนนี้เป็นคนอ่อน ต้องรับโทษทัณฑ์ก็มาก การศึกก็ดูไม่เข้มแข็ง ซึ่งสุดท้ายนะครับก็ปรากฏว่ามหาดาแล้วก็พวกเองก็ถูกจับแล้วก็นำมาประหารครับ ต่อมาหลังจากนั้นไม่นานนะครับ อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เจ้าฟ้าจุ้ยก็มีบทบาทเหมือนกัน เกิดขึ้นหลังจากที่เจ้าพระยาจักรีครับ หรือว่ารัชกาลที่ 1 ตีเมืองเวียงจันทร์แตกครับ ก็มีการแห่พระแก้วมรกตลงมายังกรุงธนบุรีครับ เมื่อพ.ศ. 2322 มีหลักฐานเป็นหมายรับสั่งของพระเจ้าตากครับ ที่มอบหมายให้เจ้าฟ้าจุ้ยเสด็จขึ้นไปรับพระแก้วมรกตที่ท่าเจ้าสนุก เมืองสระบุรี เพื่อนำลงมายังกรุงธนบุรี ส่วนพระเจ้าตากนั้นจะเสด็จขึ้นไปรับพระแก้วที่ตำบลบางธรณีครับ ซึ่งก็คือบริเวณเมืองนนทบุรีนั่นเอง อีกเหตุการณ์สำคัญที่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ของเจ้าฟ้าจุ้ยนะครับ เกิดขึ้นในพุทธศักราช 2323 นั่นก็คือกรณีของผมหนึ่งเส้น ที่ทำให้พระเจ้าตากถึงกับสั่งลงพระราชอาญาเจ้าฟ้าจุ้ยครับ พงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขาเล่าถึงเรื่องนี้ว่า ในขณะที่พระเจ้าตากทรงแต่งเครื่องทรงใหญ่ครับ มีเจ้าพนักงานดูแลแต่งให้ ทรงมองกระจกแล้วก็เห็นผมเส้นหนึ่งอยู่เหนือหูซ้าย จึงโกรธเจ้าพนักงานพระภูษามาลาครับ กล่าวว่าแกล้งทำประจานพระองค์เล่น แล้วตรัสถามเจ้าฟ้าจุ้ยว่าโทษของคนพวกนี้คืออะไร เจ้าฟ้าจุ้ยกราบทูลครับว่า เห็นจะไม่พิจารณาดูทั่ว พระเกศาจึงหลอหลงอยู่เส้นหนึ่ง ซึ่งจะแกล้งทำเป็นประจานพระองค์เล่นนั้น เห็นจะไม่เป็นเป็นแท้ ปรากฏว่าคำตอบของเจ้าฟ้าจุ้ยกลับทำให้พระเจ้าตากพิโรธหนักกว่าเดิมครับ ดำรัสว่ามันเข้ากับผู้ผิดกล่าวแก้กัน แกล้งให้เขากระทำประจานพ่อดูเล่น ไม่ได้เจ็บแค้นด้วย หลังจากนั้นก็มีการสั่งลงพระราชอาญาเจ้าฟ้าจุ้ยนะครับ นั่นก็คือการเฆี่ยนถึง 100 ทีก่อนที่จะนำไปขังไว้ครับ ส่วนเจ้าพนักงานที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ครั้งนั้นก็ถูกประหารชีวิตทั้งหมดครับ ไม่กี่วันต่อมาครับ พระเจ้าตากยังมีการสั่งรื้อพระตำหนักของเจ้าฟ้าจุ้ย มีการริบเครื่องยศ มีการถอดออกจากยศ แต่พอหายโกรธแล้วก็มีการสั่งให้พ้นโทษครับ แล้วก็พระราชทานเครื่องยศต่างๆคืนให้ครับ จดหมายเหตุความทรงจำกรมหลวงนรินทรเทวี กลับไม่ได้มีบันทึกถึงเรื่องนี้เอาไว้นะครับ แต่ในเวลาที่ใกล้เคียงกัน มีอีกหนึ่งบันทึกครับ ระบุว่ามีการขับเจ้าหอกลางไปอยู่ที่วังนอก และเจ้าลูกเธอทรงผนวด ซึ่งก็เป็นไปได้นะครับว่า ณช่วงเวลานั้นอาจจะเกิดเหตุการณ์บางอย่างที่มีความร้ายแรงอย่างมากเกิดขึ้นครับทำให้พระเจ้าตากทรงขับเจ้าหอกลาง ซึ่งก็อย่างที่เราจำได้นะครับว่าเป็นพระมเหสีแล้วก็เป็นพระราชมารดาของเจ้าฟ้าจุ้ยออกจากวังแล้วก็ต้องไปอยู่ที่วังของเจ้าฟ้าจุ้ยที่วังนอก ขณะเดียวกันเจ้าฟ้าจุ้ยก็ลาผนวด ซึ่งก็เป็นไปได้เหมือนกันครับว่าอาจจะเป็นการบวชหนีภัยครับ จากเรื่องราวเหล่านี้ทำให้เรานึกถึงครั้งสมัยอยุธยานะครับ ตอนนั้นในสมัยของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศครับ ก็มีกรณีที่เจ้าฟ้ากุ้ง ซึ่งเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเนี่ยนะครับ ฟันจีวรของเจ้าฟ้านเรนทรที่เป็นหลานรักของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศครับทำให้พระองค์ทรงพิโรธอย่างมาก จนเจ้าฟ้ากุ้งต้องเสด็จหนีครับ และคนที่ช่วยหนีในเหตุการณ์ครั้งนั้นนะครับ ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นกรมหลวงอภัยนุชิต พระราชมารดาของเจ้าฟ้ากุ้งเอง พาเจ้าฟ้ากุ้งขึ้นพระวอหนีออกจากวังไปบวชที่วัดโคกแสง เพื่อไม่ให้ถูกพระราชบิดาลงพระราชอาญาครับ เมื่อเราเอาข้อมูลจากทั้งสองแหล่งมารวมกันนะครับ ทั้งพระราชวงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขา และจดหมายเหตุความทรงจำกรมหลวงนรินทรเทวี เอาสองแหล่งนี้มารวมกัน เราจะพบว่าเหตุการณ์ต่างๆ น่าจะเป็นไปประมาณนี้ครับ หลังเหตุการณ์เส้นผมหนึ่งเส้น มีการเฆี่ยนเจ้าฟ้าจุ้ย100 ที แล้วก็นำไปขังไว้ เหตุการณ์ต่อมาหลังจากนั้นครับ เป็นไปได้ว่าเจ้าครอกหอกลางผู้เป็นพระราชมารดา น่าจะไปช่วยเจ้าฟ้าจุ้ยออกมาจากคุกครับ แล้วก็ให้หนีไปบวช เมื่อพระเจ้าตากรู้เข้าก็ทรงโกรธครับ จึงสั่งไล่เจ้าครอกหอกลาง มีการรื้อพระตำหนัก ริบเครื่องยศ ถอดออกจากยศครับ แต่พอหายโกรธก็คืนตำแหน่งต่างๆ ให้ดังเดิมครับ โดยเฉพาะเมื่อเกิดศึกในเขมร จึงให้เจ้าฟ้าจุ้ยลาผนวดเพื่อไปทำสงครามครับ แต่ทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงข้อสันนิษฐานนะครับว่าเรื่องราวน่าจะเป็นประมาณนี้ แต่พอจบเรื่องนี้นะครับ ก็จะเริ่มเข้าสู่เหตุการณ์ครั้งสำคัญในช่วงปลายกรุงธนบุรีครับ ซึ่งตอนนั้นก็เกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายต่างๆ ขึ้นเยอะแยะมากมาย โดยเฉพาะสงครามในกัมพูชาครับ สงครามกับกัมพูชาเกิดขึ้นในพุทธศักราช 2324 ครับ ตอนนั้นเกิดกบฏขึ้นในกัมพูชา พระเจ้าตากจึงส่งกองทัพไปบุกกัมพูชาทั้งหมด 6 กองทัพด้วยกัน ประกอบด้วย เจ้าพระยาสุรศรีบุญมา น้องชายของรัชกาลที่ 1 เป็นทัพหน้า สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก หรือต่อมาคือรัชกาลที่ 1 เป็นทัพหลวง เจ้าฟ้าจุ้ยเป็นทัพหนุน เจ้าพระยานครสวรรค์เป็นยกกระบัด กรมขุนรามภูเบศรเป็นทัพหลัง พระยาธรรมมาเป็นกองลำเลียง ทั้งหมดยกไปตีเมืองพุทธไทยเพชร หรืออุดงมีชัย พระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขาระบุครับว่า พระเจ้าตากทรงให้นำทัพไปปราบกบฏ เมื่อแผ่นดินสงบราบคาบแล้ว ให้เจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ตั้งพระเจ้าลูกเธอกรมขุนอินทรพิทักษ์อยู่ครองกรุงกัมพูชาสืบไป กองทัพไปทางนครราชสีมาครับแล้วลงมาตั้งณเมืองเสียมราชสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกให้เจ้าพระยาสุรศรียกไปทางตะวันตกของทะเลสาบเขมรซึ่งเป็นทางเมืองพระตะบองครับ พระยายมราชยกทัพไปตีเมืองอุดงมีชัยแล้วให้ทัพของเจ้าฟ้าจุ้ยกับพระยากำแหงสงครามยกหนุนไปในเส้นทางนี้ครับส่วนทัพด้านตะวันออกของทะเลสาบเขมรเป็นทัพของกรมขุนรามภูเบศรกับทัพพระยาธรรมมายกไปตั้งที่เมืองกำพงสวาย ทัพหลวงตั้งอยู่ที่เสียมราชมีสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกดูแลครับฝ่ายเขมรนะครับเมื่อทราบข่าวก็หนีไปตั้งมั่นอยู่ที่กรุงพนมเปญครับแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากกองทัพยวนเจ้าพระยาสุรศรีก็ยกทัพตามไปที่พนมเปญส่วนเจ้าฟ้าจุ้ยยกทัพลงมาตั้งที่อุดงมีชัยครับ ในระหว่างนั้นนะครับที่กรุงธนบุรีก็เกิดเหตุความวุ่นวายต่างๆขึ้นมากมายครับนั่นก็คือกรณีกบฏของพญาสันเป็นเหตุให้พญาสุริยะอภัยครับซึ่งเป็นหลานของสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกหรือก็คือรัชกาลที่1ครับมีหนังสือมาแจ้งทัพหลวงที่เสียมราชเมื่อสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกรู้จึงให้พระยาสุริยะอภัยนำกำลังล่วงหน้าไปที่กรุงธนบุรีก่อนครับ ส่วนสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกก็มีจดหมายแจ้งไปยังเจ้าพระยาสุรศรี ให้เจ้าพระยาสุรศรีมอบหมายให้กำลัง 3,000 เข้าล้อมกองทัพของเจ้าฟ้าจุ้ยเอาไว้หลังจากนั้นก็ให้ยกทัพกลับกรุงธนบุรีโดยเร็วครับซึ่งกองทัพ 3,000 คนที่ล้อมเจ้าฟ้าจุ้ยเอาไว้นะครับก็คือทหารเขมรที่ถูกเกณฑ์มาจากหัวเมืองต่างๆมาเข้าร่วมกับกองทัพไทยในสงครามครั้งนี้ครับหลังจากนั้นครับก็มีใบบอกไปยังพญาธรรมาครับให้จับกุมตัวกรมขุนรามภูเบศรแล้วก็ให้เลิกทัพกลับมาด้วยครับซึ่งเรื่องราวเหล่านี้มีบันทึกไว้ในพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขาครับแต่เมื่อเราตรวจสอบดูจากพงศาวดารยวนจะเห็นเบื้องลึกเบื้องหลังมากไปกว่านั้นครับมีเรื่องราวเพิ่มเติมว่าสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกได้มีการเจรจากับแม่ทัพยวนครับโดยได้มีการจัดเลี้ยงและเจรจาอย่างเป็นมิตรที่ค่ายไทยเพื่อตกลงกันว่าจะไม่ทำสงครามระหว่างกันครับ เมื่อสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกกลับมาถึงกรุงธนบุรีครับก็มาจัดการความวุ่นวายต่างๆที่เกิดขึ้น รวมไปถึงการประหารชีวิตสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช รวมถึงพระเจ้าหลานเธอสองพระองค์คือกรมขุนรามภูเบศรและกรมขุนอนุรักษ์สงคราม เอาเป็นว่ามีเจ้านายแล้วก็เชื้อพระวงศ์ในพระเจ้าตากสินจำนวนมากถูกประหารชีวิตไปในคราวนั้นครับจะเหลือไว้ก็แต่เจ้านายผู้หญิงแล้วก็เจ้านายเล็กๆบางพระองค์เท่านั้นเช่นเจ้าฟ้าเหม็นซึ่งเป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระเจ้าตากสินและก็เจ้าทองอินซึ่งเป็นโอรสของเจ้าฟ้าจุ้ยครับสำหรับฝ่ายเจ้าฟ้าจุ้ยนะครับเนื่องจากเกิดศึกติดพันมีกองทัพเขมรล้อมอยู่ทำให้ไม่รู้ข่าวคราวต่างๆไม่รู้ว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินถูกประหารชีวิตแล้วและก็ไม่รู้ข่าวการผลัดแผ่นดินที่เกิดขึ้นที่กรุงธนบุรีครับจึงส่งหนังสือเข้ามาแจ้งครับว่าเขมรกลับเป็นกบฏยกเข้าล้อมกองทัพพระเจ้าลูกเธอไว้ณเมืองพุทธไทยเพชรแต่กองทัพเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกกับทัพเจ้าพระยาสุรศรีนั้นเลิกหนีไปมิรู้ว่าจะไปแห่งใดรัชกาลที่1กับเจ้าพระยาสุรศรีได้อ่านข้อความก็ถึงกับหัวเราะนะครับดังที่ปรากฏในพระราชพงศาวดารว่า ได้ทรงทราบในหนังสือบอกก็ทรงพระสวน จึงดำรัสว่าอ้ายหูหนวกตาบอดมิได้รู้การแผ่นดินเป็นประการใด กลับบอกกล่าวโทษกูเข้ามาถึงกูอีกเล่า หลังจากนั้นครับเจ้าฟ้าจุ้ยกับเจ้าพระยากำแหงสงครามก็พากันตีฝ่าวงล้อมทหารเขมรมาถึงเมืองปราจีนบุรีครับแล้วก็ตอนนั้นเองครับที่เจ้าฟ้าจุ้ยได้รู้ว่ามีการผลัดแผ่นดินเกิดขึ้นแล้วบรรดาทหารต่างๆที่ติดตามมาด้วยก็พากันหนีกระจัดกระจายทำให้เหลือแต่ตัวเจ้าฟ้าจุ้ยเองพระยากำแหงสงครามและทหารที่ติดตามมาด้วยเพียง5นายเท่านั้นครับทั้ง7คนก็หนีไปถึงบริเวณตำบลเขาน้อยจังหวัดสระบุรี ในขณะเดียวกันครับเมื่อกรมการเมืองปราจีนบุรีได้รู้ว่าเจ้าฟ้าจุ้ยได้ข้ามมายังฝั่งไทยแล้วจึงมีหนังสือแจ้งไปยังกรุงเทพครับ เมื่อความทราบไปถึงกรุงเทพนะครับเจ้าพระยาสุรศรีจึงนำไพร่พล 6,000 นายมาตามจับตัวเจ้าฟ้าจุ้ยที่เมืองสระบุรีครับแล้วก็สามารถจับทั้ง7คนได้ที่เมืองสระบุรีนั่นเองทหารทั้ง5นายถูกละเว้นโทษประหารครับเนื่องจากมีความกตัญญูต่อเจ้านายส่วนพระยากำแหงสงครามกับเจ้าฟ้าจุ้ยถูกกุมตัวมายังกรุงเทพครับเมื่อมาถึงกรุงเทพรัชกาลที่1ทรงถามเจ้าฟ้าจุ้ยครับว่า ถ้ายอมอยู่จะเลี้ยงด้วยตัวหาความผิดไม่ได้แต่เจ้าฟ้าจุ้ยทรงตอบตรงๆครับว่าไม่ยอมอยู่จะขอตายตามบิดา ดังนั้นเจ้าฟ้าจุ้ยจึงทรงถูกประหารชีวิตซึ่งเมื่อเราตรวจสอบตามพงศาวดารแล้วจะตรงกับวันที่4พฤษภาคมพุทธศักราช 2325 ครับ ถึงตรงนี้ก็น่าคิดนะครับว่าถ้าไม่มีการผลัดแผ่นดินและพระเจ้าตากไม่ถูกประหารชีวิตเจ้าฟ้าจุ้ยก็น่าจะได้ปกครองกัมพูชาตามที่พระเจ้าตากทรงหวังเอาไว้ครับและนั่นก็จะเป็นแผนบางอย่างที่จะให้รัชทายาทตัวจริงก็คือเจ้าฟ้าเหม็นได้เป็นผู้สืบราชบัลลังก์กรุงธนบุรีแทนซึ่งเจ้าฟ้าเหม็นก็คือพระราชโอรสของพระเจ้าตากที่ประสูติแต่เจ้าจอมมารดาฉิมใหญ่ซึ่งเจ้าจอมมารดาฉิมใหญ่ก็คือพระราชธิดาองค์ใหญ่ในรัชกาลที่1นั่นเองครับวิเคราะห์กันครับว่าการที่จะให้เจ้าฟ้าเหม็นเป็นรัชทายาทกรุงธนบุรีในอนาคตคือการผสานสองขั้วอำนาจเอาไว้ด้วยกันนั่นก็คือขั้วอำนาจของพระเจ้าตากซึ่งเป็นบิดาและขั้วอำนาจของรัชกาลที่1ซึ่งเป็นตานั่นเองครับแม้ว่าเรื่องราวของเจ้าฟ้าจุ้ยจะมีไม่มากนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีข้อมูลว่าพระองค์เป็นคนยังไงแต่เรื่องนี้รัชกาลที่5เองก็ทรงมีพระนิพนธ์เอาไว้ครับว่าเจ้าฟ้าจุ้ยนั้นเป็นคนที่อ่อนแอแล้วก็ไม่ค่อยเชี่ยวชาญในเรื่องของการสงครามเท่าไหร่นักนะครับพระเจ้าตากจึงจะส่งเจ้าฟ้าจุ้ยไปปกครองแผ่นดินเขมรแทนแล้วก็ให้เจ้าฟ้าเหม็นเป็นรัชทายาทตัวจริงดังข้อความว่า สังเกตดูเจ้าคนนี้เป็นคนอ่อนต้องรับโทษทัณฑ์ก็มากการศึกก็ดูไม่เข้มแข็ง ในจดหมายบานพระแนกที่ลงในหนังสือเทศาภิบาลเรียกเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้ากรมขุนอินทรพิทักษ์ เจ้ากรุงธนบุรีจะเห็นอย่างไรอยู่จึงได้คิดจะเอาหลบออกไปเป็นเจ้ากรุงกัมพูชา ยกเจ้าฟ้าเหม็นขึ้นเป็นเจ้าฟ้าสุพรรณทุวงศ์ดูเหมือนจะเห็นการภายในว่าจะไปไม่ตลอดและดูพระพุทธยอดฟ้าไม่ถือว่าเป็นสำคัญอันใดในเจ้าองค์นี้ จากการวิเคราะห์ของรัชกาลที่5นะครับเราก็จะเห็นว่าเจ้าฟ้าจุ้ยเองก็คงไม่ได้มีฐานอำนาจอะไรมากมายหรือมีความสามารถมากพอที่จะชิงอำนาจกับรัชกาลที่1ได้ด้วยเหตุนี้รัชกาลที่1จึงทรงละเว้นชีวิตไว้นั่นเองครับส่วนสาเหตุที่รัชกาลที่5ทรงวิเคราะห์ไว้แบบนั้นนะครับก็น่าจะมาจากการที่พระองค์ทรงศึกษาจากเอกสารต่างๆจะทำให้เราเห็นถึงอุปนิสัยบางอย่างของเจ้าฟ้าจุ้ยครับอย่างเรื่องมหาดาเราก็จะเห็นว่าเจ้าฟ้าจุ้ยเป็นคนที่มีเมตตาและไม่ใช่คนเด็ดขาดอะไรขนาดนั้นสำหรับเรื่องการสงครามนะครับเมื่อเราดูจากพงศาวดารก็จะเห็นว่าพระเจ้าหลานเธอทั้งสองพระองค์มักจะมีบทบาทในการสู้รบที่เด่นชัดกว่าเจ้าฟ้าจุ้ยด้วยกันทั้งคู่ครับถ้าไม่ใช่เหตุผลว่าต้องอยู่กรุงธนบุรีเพื่อความปลอดภัยก็น่าจะเป็นเหตุผลเรื่องที่รบไม่เก่งจริงๆพระเจ้าตากจึงไม่ใช้ออกรบนั่นเองครับ ไม่ว่าเจ้าฟ้าจุ้ยจะเป็นคนยังไงนะครับแต่ที่แน่ๆพระองค์ก็เป็นคนที่มีศักดิ์ศรีแน่นอนเห็นได้จากสุดท้ายพระองค์ก็ยอมตายตามพระราชบิดา ถึงแม้ว่าจะโดนมองว่าเป็นคนอ่อนแอแต่ในวาระสุดท้ายของชีวิตพระองค์ก็เป็นคนที่ใจเด็ดไม่กลัวตายครับทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวของเจ้าฟ้าจุ้ยพระราชโอรสองค์โตในสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับแล้วทุกท่านล่ะครับมีมุมมองต่อเจ้าฟ้าจุ้ยยังไงลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันนะครับสำหรับสับประวัติศาสตร์ ZAB HISTORY EP ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามช่อง Silpawattanatham กันเอาไว้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ